เอาละ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซเชียลแคม วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการกินอาหารเช้าแบบเร่งด่วน เราตอนนี้เรามีนี่ครับฮันนี่สตาร์หนึ่งกล่อง เพื่อความรวดเร็วเราจะแกะออกมาทันที เลยแบบนี้นะครับ อย่างนี้เราแกะมารอไว้ปั๊บท่านเห็นไหมครับ ไม่ยุ่งยากเลยเพียงแค่แกะแล้ววางรอไว้จากนั้น นี่ครับหลอดฉีกปั๊บอย่างนี้นะครับ ฉีกเสร็จปุ๊บท่านก็ เสียบหลอดลงไปปุ๊บอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เพียงแค่นี้ก็เป็นวิธีการ ทานอาหารเช้าอย่างถูกหลักแล้วนะครับ โอเคครับผม
ไม่ต้องใจตัว
แบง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 บาทเบช
ไม่ต้องใจตัว